สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card แรงบันดาลใจมาจากคนที่สอบถามมาในคอมเมนต์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องแฟนเก่า ดังนั้นวันนี้เราจะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อแฟนเก่าของคุณ เขาจะกลับมาหาคุณไหม นะคะ แฟนเก่าของคุณเขาจะกลับมาหาคุณไหม ไม่ต้องถามนะคะว่าแฟนเก่าคนไหน เอาเป็นว่าเป็นแฟนเก่าที่คุณยังนึกถึงเขาอยู่นะคะ แล้วก็ต้องการที่จะอยากรู้นะคะว่าเขาจะกลับมาหาคุณไหมเนาะ เนื่องด้วยสีไพ่กับสีพื้นเหมือนกันนะคะ สีไพ่กับสีโต๊ะเหมือนกันดังนั้น เราก็จะมีสัญลักษณ์ให้เลือก 3 สี มีไพ่เลือก 3 กอง มีดอกไม้สีเหลือง ดอกไม้สีชมพู แล้วก็ดอกไม้สีเขียว นึกถึงหน้าแฟนเก่าของคุณ คนที่คุณอยากจะรู้นะคะ ว่าเขาจะกลับมาไหม เลือกไพ่นะ แล้วหลังจากนั้นเราไปฟังคำทำนายกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่คนที่เลือกไพ่ กองที่1ดอกไม้สีเหลือง วางไว้ตรงนี้ เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ เป็นการทำนายโดยรวม เป็น energy ภาพรวม ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ แฟนเก่าของคุณเขาจะกลับมาไหมนะ King of Pentacles Page of Swords นะคะ Three of Cups Queen of Cups ว้าว เดี๋ยวเราเปิดทีเดียวเดี๋ยวเราค่อยมา พูดกันทีเดียวเนาะว่าจะอย่างไรต่อดีนะคะ โอเคนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะ เป็น energy ของเดี๋ยวขอดู energy ก่อนนะคะก็มีดินน้ำลมไฟขึ้นมาหมดเลยเนาะแต่ว่าก็จะเด่นตรงธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิก นะคะแล้วก็มีธาตุไฟธาตุลมเนาะ โอเคทีนี้นะคะความสัมพันธ์ของพวกคุณนะหลังจากที่เลิกกันไปแล้วนะก็ต่างฝ่ายต่างก็คิดถึงกันนะคะต่างฝ่ายต่างก็แบบยังมีเรื่องค้างคาใจอยู่แบบยังไม่ได้มีเรื่องที่ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้พูดนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างติดค้างในใจมีความนึกถึงนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกว่ายังมั่นคงต่อความรักครั้งนั้นอยู่ความรักที่จบไปแล้วนะคะยังมีความรู้สึกมั่นคงยังมีความรู้สึกว่าแบบ นึกถึงวันเวลาเก่าๆเรื่องราวเดิมๆนะที่เคยผ่านด้วยกันมาคือมีความผูกพันกันนะคะน่าจะผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายพอสมควรมีเรื่องราวให้นึกถึงกันให้คิดถึงกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ กองที่1นี้นะมองว่าความสัมพันธ์ของคุณนะเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วก็มี เพื่อนๆคนรอบข้างนะคะ ได้รับรู้ถึงสถานะของพวกคุณนะแล้วก็ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็อาจจะยังแบบมีคนรอบข้างยังถามถึงอยู่นะคะว่าเขาไปไหนเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้เนาะถามคุณนะก็ยังมีความคิดถึงบางครั้งก็รู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวมากๆเลยนะคะมีความอ่อนไหวบางทีก็มีแอบร้องไห้ด้วยเนาะ ทีนี้ถามว่า ในความสัมพันธ์นี้ค่ะจบลงไปแล้วหรือยังหรือว่าเขาแฟนเก่าของคุณคนนี้ค่ะเขาอยากจะกลับมาไหมเขาจะกลับมาไหมนะคะ energy ของไพ่นี้นะคะบอกว่ามีแนวโน้มว่าจะกลับมาสูงมากนะคะอยากกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่อยากกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันนะคะเนื่องจากคุณสองคนตัดกันยังไม่ขาดนะเนื่องด้วยความผูกพันแล้วก็ความรู้สึกที่มันสามารถตอบโจทย์กันและกันได้นะคะพวกคุณอาจจะเป็นให้กันได้ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นคนในครอบครัวอะไรแบบนี้เนาะก็คือมีความคลิกกันมีความเข้าใจกันนะคะ ตัวเขาเองนะคะมองว่า ตัวเขาก็มีความมั่นคง ในความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะมีความรู้สึกมั่นคงต่อคุณตัวคุณเองก็คิดถึงเขามากเช่นกันนะคะคิดถึงแล้วก็โหยหาเขาอยากให้เขากลับมานะทีนี้นะคะการกลับมาครั้งนี้ก็ คือความตั้งใจอะค่ะความตั้งใจความคิดถึงเนี่ยมันมีมากนะคะมีมากแล้วก็พยายามนะคะมีความพยายามมองเห็นความพยายามอย่างมากนะคะเห็นไหมแบกไม้มาเป็นกองนะคะมีความพยายามอย่างมากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะถ้ายังไม่ได้รับการติดต่อสื่อสารกลับมานั่นแปลว่าเขากำลังหาวิธีการอยู่ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะก็กำลังประเมินอยู่ว่าจะสามารถเป็นวิธีไหนได้บ้างเนาะตัวเขาเองมีความคิดนะคะมีความคิดถึงมีความคิดหมกมุ่นในเรื่องของคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะไม่ใช่หมกมุ่นเรื่องนั้นนะแต่คือแบบคือคิดหาวิธีการว่าจะทำอย่างไรดีนะคะที่จะได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เร็วๆนี้นะคะคุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขานะคะแบบในรูปแบบที่คุณเองก็ยังไม่ทันตั้งตัวนะเป็นการติดต่อสื่อสารกลับมาแบบปุบปับฉับพลันนะคะเป็นข่าวสารจากตัวเขาเองนะเขาอาจจะมี feedback กลับมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ ความต้องการนะคะต้องการมากๆนะคะความ ถ้าแปลแบบเนี่ยค่ะตามรูปเนี่ยค่ะเขาเป็นหมาป่านะคะหมาป่าในตอนกลางคืนเนาะเป็นwolf moon นะคะคือ เป็นผู้ล่านะคะเป็นคนที่จะ take action นะเขามีความต้องการมากนะคะมีความรู้สึกกระหาย <laughs> ใช้คำนี้เลยนะคะอยากจะติดต่อสื่อสารอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ทีนี้นะคะสิ่งที่คุณควรที่จะทำก็คือต้อง ถ้าได้กลับมาแล้วนะคะต้องให้ความเชื่อมั่นเชื่อใจกันนะคะต้องมีความเชื่อมั่นเชื่อใจไว้วางใจกันและกันนะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่ได้เกิดขึ้นที่ได้เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เป็น Ace of Cups เนี่ยถึงจะมีความโฟลว์ไปได้ด้วยดีถึงจะมีการเจริญเติบโต ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะต้องเชื่อมั่นเชื่อใจเขามีความต้องการมากนะคะที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะเขาคิดถึงคุณแล้วก็ หาวิธีการอยู่นะคะซึ่งเร็วๆนี้คุณก็จะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาอย่างแน่นอนนะ Energy ของไม่ใช่สิอิทธิพลของไพ่ของคลิปนี้นะคะก็เป็น timeless นะนับไปอีก2เดือนหลังจากวันที่คุณเข้ามาดูคลิปนะคะเป็น timeless นะมีอิทธิพล 1-2 เดือนนะคะ นับไป ในระยะเวลาที่บอกนะคะตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปโอเคเนาะ โอเคนะคะจบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของคนที่เลือกไพ่กองที่1ขอให้ทุกคนที่เลือกไพ่กองที่1โชคดีนะคะโชคดีกันทุกคนขอให้สมหวังนะคะการกลับเข้ามาของคนรักเก่านะคะถ้าเขาเป็นคนที่ดีต่อคุณเป็นคนที่ดีต่อใจนะคะเป็นคนที่สามารถ พึ่งพาได้นะก็เปิดรับเขากลับเข้ามานะคะ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วแต่คุณนะคะบางคนก็ต่อให้ จะเจออะไรมาเรื่องราวร้ายๆอะไรมานะคะแต่ด้วยความที่รักก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถมองข้ามไปได้เนาะโอเคอันนี้เป็นเรื่องของเจ้าชะตานะคะ ก็ เรามีหน้าที่อ่านไพ่นะคะ โอเคทีนี้เรามาดูคนที่เลือกไพ่กองที่2นะในหัวข้อคนรักเก่าของคุณเขาจะกลับมาไหมนะคะเอาตรง ตรงประเด็นไปเลยนะคะคนรักเก่าของคุณเขาจะกลับมาไหมนะ อิทธิพลของไพ่ 1-2 เดือนนะคะเป็น timeless ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูก็คือนับไปตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปนะคะ 1-2 เดือนนะโอเคไหมทีนี้อันนี้คือสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ9ไม้ อันนี้เขาเป็นอะไรนะ เดี๋ยวขอนึกก่อนนะคะเดี๋ยวขอนึกก่อน Six of Pentacles 6 ดาบ อ๋อไม่ใช่อันนี้ดุมูลอันนี้ต่างหากที่พูดถึงนะคะ เป็น just ไม่ใช่ judgment นะคะตัวนี้ถ้าเป็น ไพ่ทาโร่ Rider Waite นะคะก็จะเป็น judgment นะ เป็นการชดใช้เวรกรรมนะคะเป็นการชดใช้เวรกรรมเป็นไพ่ของโชคชะตานะคะกรรมเก่าที่ติดตามกันมานะ ว้าวกองที่1ได้ The Sun กองนี้ได้10เหรียญแต่ว่ามาดู10เหรียญแบบไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เป็นการดูโดยภาพรวมนะคะถ้าเกิดว่าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยนะ โอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่ กองที่2นะคะขอไปคนที่เลือกไพ่กองที่2ก็จะมี energy ของชาว ธาตุดินนะคะมังกรกันพฤษภเนาะที่เด่นๆแล้วก็มีธาตุน้ำมีธาตุลม นะคะแต่ว่าเด่นๆก็จะเป็น ธาตุดินนะคะมังกรกันพฤษภ นะ คนรักเก่าของคุณนะคะตอนนี้ มันเหมือนกับว่าทีนี้เรามาฟังกันชัดๆสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคุณสองคนนี้ก็ยังไม่ได้ขาดกันนะคะยังไม่ได้ขาดกันซะทีเดียวเหมือนจะมีการวนกลับมามีการวนกลับมาเพื่อที่จะ ไม่ได้มาเข้ามาทำให้ดีขึ้นหรือว่ามาแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดไปนะคะมันเป็นการวนกลับมาของโชคชะตาเป็นการวนกลับมาของเวรกรรมที่ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะก่อนหน้านี้พวกคุณอาจจะมีเรื่องราวที่ปิดบังกันแล้วก็ถูกเปิดเผยขึ้นมานะคะก่อนหน้านี้มีความพยายามในความสัมพันธ์ที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะมีความพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้แต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะคะมีบางสิ่งบางอย่างถูกเปิดเผยขึ้นมาทำให้คุณรู้สึกเศร้าโศกเสียใจนะคะรู้สึกผิดหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะมองว่าความสัมพันธ์ของคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่คอยช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันนะคะมีผลประโยชน์ร่วมกันนะมันก็เลยทำให้พวกคุณไม่ขาดกันนะคะทำให้พวกคุณไม่ขาดกันมีการวนกลับมาเพื่อที่จะได้ชดใช้กรรมร่วมกันต่อไปคือใครบางคนคนที่ฟังคลิปนี้นะคะคุณอาจจะรู้สึกเนกาทีฟกับคำว่าชดใช้เวรกรรมซึ่งการชดใช้เวรกรรมนี้นะคะมันเป็นเรื่องของการกระทำที่ส่งผลมาจากอดีตนะคะทุกคนมีเวรกรรมนะดังนั้นใช้คำนี้ตรงตัวที่สุดนะคะ การกลับมาแล้วถามว่ากลับมาแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนกลับมาทำไมนะคะกลับมาเพราะว่ายังมีความรู้สึกเสียดายนั่นเองนะคะรู้สึกเสียดายคุณรู้สึกเสียดายความสัมพันธ์นี้นะคะรู้สึกว่าไปเจอใครไปหาใครไปเจอไปคบใครนะคะก็ไม่รอดหรือว่ายังไม่ได้คบใครก็ช่างนะคะรู้สึกว่ากลับมาหาคุณดีกว่านะคะกลับมาหาความสัมพันธ์นี้น่าจะดีกว่านั่นเองนะคะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้สามารถตอบโจทย์นะคะมีความมั่นคงให้แล้วก็ สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ดีนั่นเองนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเขารู้สึกยอมไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณจะต้องไปเป็นของใครนะรู้สึกยอมไม่ได้ว่าจะต้องมีใครเข้ามาในชีวิตคุณหรือว่าคุณไปรักใครหรือว่าใครมารักคุณอะไรแบบนี้นะคะมีความหึงหวงมีความแบบ ไม่ปล่อยวางนะคะมีความยึดติดในความสัมพันธ์นี้ด้วยเนาะทั้งในเรื่องผลประโยชน์แล้วก็ความรู้สึกนะคะ แล้วก็การกลับมาครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนะน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเหมือนการพร้อมที่จะเผชิญปัญหาพร้อมที่จะแก้ไขปัญหานะคะแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะได้ที่อยากจะทำนะคะกลับมาก็คืออยากจะทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกันนั่นเองนะคะก็ด้วยความที่ เป็นโชคชะตาของคนสองคนนะคะต่อให้คุณอยากที่จะตัดเขานะคะคุณอาจจะฟังขำๆหรือว่าคุณไม่ซีเรียสอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะแต่ด้วยโชคชะตาของพวกคุณที่ยังตัดกันไม่ขาดต่อให้คุณไม่ต้องการเขาแล้วนะคะเขาก็จะวนกลับมาในชีวิตของคุณนะคะ ถามว่า กลับมาครั้งนี้จะกลับมาในรูปแบบของคนรัก ไหมนะคะก็มัน 50-50 นะคะอาจจะมาในรูปแบบของการแบบ เป็น partner กันอะไรแบบนี้นะคะอาจจะไม่ใช่คนรัก 100% นะซึ่งจากพลังงานของไพ่อิทธิพล 1-2 เดือนนี้ก็ประมาณนี้แต่ว่าหลังจากนั้นต้องใช้เวลาว่าพวกคุณจะสามารถ ทำความเข้าใจกันเปลี่ยนนิสัยปรับแก้ไขสิ่งที่ผ่านมานะคะแล้วก็จะสามารถเดิน ไปด้วยกันได้ไกลแค่ไหนนะคะ ดังนั้นนะคะความสัมพันธ์นี้จะต้องมีความยืดหยุ่นนะโอนอ่อนผ่อนปรนนะคะอย่าฝืนอย่าดันทุรังแล้วก็พยายามทำความเข้าใจกันให้มากขึ้นถ้าคุณยังต้องการเขาแล้วก็ยังรู้สึกดีๆต่อกันหรือว่าคุณทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างมีประโยชน์ ร่วมกันนะคะก็แล้วแต่คุณเลยนะคะแต่ว่าไพ่แนะนำว่าให้คุณมีความยืดหยุ่นนะมีความยืดหยุ่นปรับตัวแล้วก็ อย่าพยายามฝืนนะคะถ้ารู้สึกว่า มันไม่ไหวก็ไม่ควรฝืนนะคะคุณต้องรู้จักประเมินสถานการณ์นะคะต้องรู้จักชั่งใจดูมีเหตุผลนะคะในการ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ในการรับเขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะไม่ตึงไม่หย่อนจนเกินไปนะคะปล่อยวางบ้างอย่ายึดติดนะทุกอย่างก็จะสามารถดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะโดยพลังงานนั้นนะคะบอกว่ากลับมาแน่ด้วยกรรมที่ยังมีอยู่ด้วยกรรมที่ยังมีต่อกันด้วยสิ่งที่ยังมีติดค้างกันอยู่นั่นเองนะคะ โอเคค่ะจบแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2เนาะขอให้ทุกคนที่เลือกไพ่กองนี้โชคดีนะคะโชคดีโชคดีเฮงเฮงปังปังนะการกลับมาก็มันต้องใช้เวลาปรับตัวนะคะไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะทุกคน ก็สมควรที่ได้รับโอกาสนะคะแต่ว่าการให้โอกาสถ้ามันมากเกินไปก็ควรที่จะพอประมาณนี้อ่ะทีนี้เรามาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่กองที่3ในหัวข้อคนรักเก่าของคุณเขาจะกลับมาไหมนะคะคนรักเก่าของคุณคนที่คุณนึกถึงนะเขาจะกลับมาหรือเปล่า คลิปนี้เป็น timeless นะคะเป็น timeless มีอิทธิพล 1-2 เดือนนับจากวันที่คุณเข้ามาดูคลิปนะก็เป็นการดูดวงโดยภาพรวมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะThe Tower ทั้ง3กองเนี่ยมีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงทั้ง3กองเลยเนาะ แสดงว่า energy พลังงานที่ เจ้าชะตาหรือว่าคนที่เข้ามาดูคลิปเนี่ย ค่อนข้างมีความปรารถนานะคะมีความปรารถนา มีความหวังอย่างรุนแรงลึกซึ้งนะ เรามาดูกันว่า เขาจะบอกอะไรเราได้บ้างนะคะ โอเคนะคะเราใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังถ้าเกิดว่า ดูแล้วไม่ตรงหรือว่าทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยนะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นี้นะคะการกลับมาค่อนข้างน้อยนะคะหรือโอกาสที่จะได้กลับมานั้นค่อนข้างที่จะยากนะคะเพราะว่าเขาน่าจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนอื่นแล้วนะคะมีการทำทุกอย่างถูกต้องตามประเพณีหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้แล้วก็มีการเปิดตัวไปแล้วนะคะก็คือ ก่อนหน้านี้ค่ะต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกว่าคือคุณสองคนนะเป็นคนที่แบบ มีความอดทนสูงกันทั้งคู่นะคะในความอดทนนั้นนะคะก็มีความดื้อเงียบความไม่พูดความเชื่อมั่นในตัวเองความสุดโต่งในตัวเองนะคะความที่ต่างคนต่างฝ่ายต่างก็เก่งนะคะความสัมพันธ์ของพวกคุณมันก็เลยเหมือนสงครามเย็นเนาะเป็นสงครามเย็นที่ต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกคิดมากแต่ไม่แสดงความอ่อนแอออกมาให้กันและกันเห็นนะคะมีการอดทนรอคอยเพื่อที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งปรับตัวนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องจบลงด้วยการที่พวกคุณก็เงียบกันไปไม่พูดคุยกันหรือว่าจากกันไปแบบเงียบๆนะคะไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงหรือว่าไม่ได้มีคือถามว่าจบได้ด้วยดีไหมก็อาจจะไปกันแบบส่วนมากนะคะเป็น energy ส่วนมากนะก็อาจจะไปกันแบบว่าเงียบๆนะคะenergy ของคนที่ดูไพ่ กองที่3นี้นะคะก็จะมีชาวราศีตุลชาวราศีมังกรนะคะแล้วก็ พลังงานของชาวราศี เมถุน ตุลมังกร นะคะแล้วก็พฤษภ เนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อ ที่บอกว่าเขามีแนวโน้มว่าเขาจะไม่คือโอกาสที่เขาจะกลับมานั้นน้อยมากนะคะหรือแทบไม่มีเลยก็พูดว่าไม่มีเลยก็ได้นะไม่อยากที่จะให้รอคอยนะคะเพราะว่าเขาได้มีคนอื่นไปแล้วได้เปิดตัวกันไปแล้วได้ทำถูกต้องตามประเพณีกันแล้วและที่สำคัญคือ การถูกต้องตามประเพณีคืออะไรนะคะที่บอกไปบางคู่นะเขาอาจจะจดทะเบียนสมรสกันไปแล้วหรืออาจจะสร้างครอบครัวด้วยกันแล้วทำอะไรหลายๆอย่างด้วยกันแล้วคือถอนตัวออกมายากมากนะคะสิ่งที่ยากที่สุดก็คือ ตอนนี้นะคะเขามีความลุ่มหลง เขามีความลุ่มหลงมีความหลงไหลกันเป็นจิตเป็น shadow side นี่ก็คือเป็นจิตใต้สำนึกนะคะเป็นสิ่งเป็นด้านมืดในชีวิตนะคะเป็นกิเลสที่ค่อนข้างแบบ รุนแรงนะคะดังนั้นมันก็คือความหลงไหลความแบบคือ เป็นอะไรที่โดนยึดไว้นะคะแล้วก็ถอนตัวออกมาได้ยากมากนะคะแต่ถามว่ามัน 100% ไหมในความรักครั้งใหม่ของเขาที่เขาได้แบบเดินออกไปจากคุณแล้วเขาไปเริ่มต้นใหม่กับคนคนใหม่ของเขาถามว่ามัน 100% ไหมไม่นะคะตัวเขาเองก็ไปแบบงงๆนะคะการแต่ตัดสินใจทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเขาหลังจากที่เลิกกับคุณไปนะคะก็ทำแบบงงๆนะคะเหมือนกับว่ามีคนมาดึงไปทางนี้เขาก็ไปทางนี้มีคนดึงไปอีกทางนึงเขาก็ไปอีกทางนึงนะคะเขาจะเป็นคนประเภทพวกมากลากไปนะคะใครพูดดีพูดน่าฟังให้เหตุผลเขาก็จะไปตามคนนั้นนะคะค่อนข้างที่จะไม่ได้ใช้วิจารณญาณของตัวเองสักเท่าไหร่ เนาะเอาเป็นว่าเขาไม่กลับมานะคะ ก็อิทธิพล 1-2 เดือนนะแต่ถามว่าหลังจากวันที่คุณเข้ามาดูคลิปนะกลับมาไหมนะคะยังไม่กลับมานะ ทีนี้นะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำของคุณกับคุณก็คือคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ คุณต้องก้าวไปข้างหน้านะคะคุณต้องก้าวไปข้างหน้าคุณต้องเจริญเติบโตคุณต้องใช้ชีวิตของคุณนะคะคุณมีอนาคตที่ดีมีสิ่งที่ดีๆรอคุณอยู่นะ คุณต้องเติบโตนะคะเติบโตในอีกกรณีหนึ่งก็คือหลังจากนี้นะคะชีวิตคุณก็คือได้ผ่านการเรียนรู้มาแล้วในระดับหนึ่งนะจากนี้คุณจะเข้มแข็งมากขึ้นนะคะคุณจะไม่เกรงกลัวคุณจะไม่กลัวต่ออุปสรรคหรือว่าไม่กลัวต่อความรู้สึกใดๆที่จะเข้ามาต่อไปคุณจะมีวิจารณญาณมีสัญชาตญาณในการคัดกรองคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณได้ดีขึ้นนะคะคุณจะมีเซนส์คุณจะ มีสิ่งดีๆนะคะที่คอยสนับสนุนให้คุณมีพลังบวกมีพลังงานที่ดีในการเปิดใจรับคนอื่นเข้ามานั่นเองนะโอเคนะคะจบแล้วสำหรับคำทำนายของไพ่ทั้ง3กองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แก้วด้วยนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ